ผมไม่กลัวใครทำไมต้องกลัว ผมทำเพื่อคนไทย คุณไม่ใช่คนไทย คุณไม่ต้องการก็ไม่ต้องมายุ่งกับผม ผมทำให้คนไทยอื่นๆใครเป็นคนไทยบ้างยกมือดิใครเป็นคนไทยยกมือคนไทย ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ผมไม่เอาชีวิตคนทุกคนมาเพื่อประโยชน์ของผมหรือของใครก็แล้วแต่ โดยเด็ดขาดชีวิตใครใครก็รัก ผมรับผิดชอบเขา รับผิดชอบทหาร รับผิดชอบเมียเขาลูกเขา ผมจะรักษาให้มันสู้กันไปทำไมเพื่อจะซื้ออาวุธ คิดอย่างนี้เนี่ยคิดได้ยังไง ถ้าคิดอย่างนี้ ผมว่าพูดไม่เหมาะจะพูดกันในนี้หรอกครับ หรือที่ไหนก็ตามแต่ ชีวิตคนใครก็รัก ผมเป็นทหารมาเก่า ลูกน้องทุกคนชีวิตเขา พาเขาไปรบเขาตายแล้วใครรับผิดชอบผมด้วย คิดอย่างนี้สิครับ ผมถามว่าแล้วใครจะไป ไม่มีทหารใครจะไป ไม่มีทหารเกณฑ์แล้วใครจะไปรบ นี่แหละภาคใต้เป็นอย่างนี้นะ ถ้าเอาคนมาแล้วถึงเวลาเอามีรบมีสงคราม แล้วจ้างเข้ามาแล้วไปรบ ผมถามจะกล้าไปรบไหมเขาต้องมาฝึกมาหัดใช้เวลาในการใช้ชีวิตกับทหาร เพื่อเขามีกำลังใจในการสู้รบ ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าข้างหน้าตาย เขาก็ไป เพราะว่าอะไรเพราะเขาเชื่อมั่นในผู้บัญชาว่าไม่ทิ้งเขาครอบครัวได้รับการดูแลการเยียวยาภายหลัง นี่คือหลักการของการเป็นผู้นำต้องนึกถึงชีวิตเขาทุกเรื่องยามปกติต้องดูแลเขา มีบ้านอยู่ มีน้ำมีสาธารณสุขโภคพื้นฐานในค่ายได้ให้เขา เพื่อจะเรียกเขามาใช้งาน 24 ชั่วโมง นั่นคือทหาร ไม่งั้นมันไปไม่ได้หรอกครับ ทั้งหมดอะเรียกเมื่อไหร่มันก็ไม่มา เอาละครับ ขอโทษนะครับ วันนี้ไม่ตั้งใจจะไม่พูดรุนแรงนะ พอดีมันพูดเรื่องการสู้รบไงก็ต้องเอาหน่อยนะขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปพักข้างนอกนิดหนึ่งลดอารมณ์นิดหนึ่งนะ ขอไปทานน้ำหน่อยคอแห้ง ขอบคุณจ้ะ
ไม่ยากหรอกครับรบกันนะไม่ยาก ผมยืนยันได้ว่า ถ้าสั่งวันนี้ก็พรุ่งนี้ผมก็ยึดผมก็ต้องยึดให้ได้นะก็สั่งมาสั่งมาสั่งมา ก็สั่งมาแล้วกันรัฐบาลสั่งมา ผมจะเข้าตีให้
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 12 นายร้อยรุ่นที่ 23